สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าตีให้เฮายังมีชีวิตแห่งหนึ่งวันได้เข้ามาฟังถ้อยคำของพระเจ้ามาอ่านถ้อยคำของพระเจ้า วันนี้เรามาถึงบทที่เจ็ดนะเจ้าอาโมสบทที่เจ็ดนะเจ้าขอบคุณพระเจ้า เรื่องนิมิตสามอย่าง เรื่องการถูกทำลาย ตั๊กแตนแล้วก็ไฟ แล้วก็สายดิ่ง พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าดังนี้ว่า ดูเต๊อะ พระองค์ทรงสร้างตั๊กแตนเว้าวอน เมื่อพืชรุ่นหลังเริ่มงอกขึ้นมา และนี่แน่เป็นพืชรุ่นหลังหลังจากที่กษัตริย์ได้เกี่ยวแล้ว เมื่อตั๊กแตนกินหญ้าในแผ่นดินนั่นหมดแล้ว ข้าพเจ้าจึงว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงให้อภัย ยาโคบจะตั้งอยู่ได้จะใด เขาเล็กน้อยนิดเดียว เกี่ยวเกี่ยวด้วยเรื่องนี้พระเจ้าทรงกลับพระทัย พระเจ้าตรัสว่า จะบ่เป็นไปอย่างอั้น พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าอย่างนี้ว่า ดูเต๊อะพระเจ้าทรงฮ้อง ให้มีการสู้ความด้วยไฟ และไฟได้เผาผลาญมหาสมุทรใหญ่ และกินแผ่นดินเหีย ข้าพเจ้าจึงทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงยับยั้งไว้ ยาโคบจะตั้งอยู่ได้อย่างไร เขาเล็กนิดเดียว เกี่ยวด้วยเรื่องนี้พระเจ้าทรงกลับพระทัย พระเจ้าตรัสว่า จะบ่เป็นไปอย่างอันอย่างนั้น พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าว่า ดูเต๊อะ พระเจ้าประทับยืนอยู่ที่ข้างกำแพง สร้าง สร้าง สร้างด้วยสายกระดิ่ง มีสายดิ่งอยู่ในพระหัตถ์ และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า อาโมสเอ๋ย เจ้าหันอะหยัง และข้าพเจ้าทูลว่า สายดิ่งเส้นหนึ่งพระเจ้าค่ะ แล้วพระเจ้าตรัสว่า ดูเต๊อะ เฮากำลังเอาสายดิ่งจับ ท่ามกลางอิสราเอลประชากรของเฮา เฮาจะบ่ผ่านไปเข้าไปแหม จะต้องจะต้องกระทำตี้สูงของอิสอัคหื้อว่างเปล่า และหื้อสถานนมัสการของ ตั้งหลายของอิสราเอลว่างเปล่า และเฮาจะถือดาบลุกขึ้นต่อสู้พงศ์พันธุ์เยโรโบอัม อาโมส แล้วก็อามาซียา อาโมสบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบนะเจ้า และอามาซียาห์ปุโรหิตแห่งเบธเอลส่งคนไปยังเรโบอัม กษัตริย์แห่งอิสราเอล ทูลว่า อาโมสได้คิดกบฏต่อพระองค์ในท่ามกลางพงศ์พันธุ์อิสราเอล บรรดาถ้อยกำของเขาก็หนักแผ่นดิน เพราะอาโมสได้กล่าวดังนี้ว่า เยโรโบอัมจะสิ้นชีวิตด้วยดาบ และอิสราเอลจะตกไปเป็นเชลย ห่างจากแผ่นดินของเขา และอามาซียาห์อู้กับอาโมสว่า ท่านผู้ทำนายไปเต๊อะ จงหนีไปเหียตี้แผ่นดินยูดาห์ ไปฮับอาหารตี้หั้น และเผยพระวจนะตี้หั้น อย่ามา อย่ามาเผยพระวจนะตี้เบธเอลแหมเลย เพราะว่านี่เป็นสถานนมัสการของกษัตริย์ และเป็นพระวิหารของราชอาณาจักร อาโมสจึงตอบอามาซียาห์ว่า ข้าพเจ้าบ่ใจ้ผู้เผยพระวจนะ หรือลูกของผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้าเป็นคนเลี้ยงสัตว์ และเป็นคนดูแลสวนมะเดื่อ และพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้ามาจากการติดตามฝูงแพะแกะ และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า ไปกะ เอ่อ ไปเต๊อะ จงเผยพระวจนะแก่อิสราเอลประชากรของเฮา บัดนี้จงฟังพระวจนะของพระเจ้า ต้านกล่าวว่า อย่าเผยพระวจนะกล่าวโต้ษอิสราเอล และอย่าเทศนากล่าวโต้ษพงศ์พันธุ์อิสอัค เพราะจะอั้นพระเจ้าจึงตรัสดังนี้ว่า ภรรยาของต้านจะเป็นหญิงโสเภณีตี้ในเมือง บุตรจายหญิงของต้านจะล้มลงตายด้วยดาบ และตี้ดินของท่านเขาจะขึงเส้นแบ่งออก ตัวท่านเองจะสิ้นชีวิตในแผ่นดินตี้บ่สะอาด และอิสราเอลจะต้องตกไปเป็นเชลยห่างจากแผ่นดินของตนเป็นแน่ สรรเสริญพระเจ้า ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระเจ้านะเจ้า พระเจ้าอวยพรเจ้า